น่ะข้าวปุ้นน่ะ
เอาของเขาลูกไก่เยอะ
โอ้ยน้าอ้อยคือเอาเขาไปกินผู้เดียวเลยแม่โอ้ย
บ่แม่นเฒ่าแก่เจ้า เจ้าบ่มาเด้เอิ้น
เอาน้อง เอาก็เป็นอาเฒ่าแก่คือเก่าตัว
ยกมาพี่
อาเฒ่าแก่คือเก่าตัว
ตัวเนี่ยนะ
ต้องเลย
มันอันนั้นมันอยากกินเอ๊ะ มันมึน
ต้มไก่กินน้ำ
ครับ โอเค
มันคือหดจังซี่
นั่นตัวมันเนี่ย
ถามอยู่
ทำไมเจ้าไว้
โอ้ย ทำไม
เออ มาใหม่ไหมเส
เออ กูไม่ได้กิน
คอยอยู่หั่นล่ะ
กินนะเขา
เห็นบ่ มันตกทุกอย่างหรอบ่
โอ้ย เราเสือเมียกินบ้านซื่อๆ นี่ล่ะ
มันบ่ปึดปึดปึด
ลืมตัวมาใหม่เนาะ
เราสัตว์ยานจะมันเหยา
ก็ตำบักหุ่งเอเล่อยู่นี่
หมาไปอยู่ต้นไผ่อะนะ
คือล่มต้นไผ่มันค่อย
ขาดทุน ขาดทุนเนาะ
มันแห้ง
ขาดทุนเหรอ ขาดทุน
โอ้ย ข่อยไล่เบิ่งในมื้อละ 270 เอาหั่นนะ อันตัวคนน่ะนะ เดี๋ยวมื้อละ 200 ตกมื้อละ 270 ตัวคน
บ่ใส่ใจเฮ็ดเนาะ พาเอาหมดกัดกันเนาะ
หมดกัดกันนี่เลย
หมุนมากังหัวมา เอาสิเอา ได้บ่เท่าเสีย ห้องเขา
แต่ได้บ่เท่าเสีย
เออ
มา มา
เอามา
อันหาก็หายากๆ หมดก็ได้ก่อนสิบ่เลี้ยว
นี่ตะกอตะแกนเลย
นี่แต่ตัวได้แต่สิจับมันก็
เนี่ย เนี่ยเป็นนั่นเองนี่ ยายแดงเป็นอะไรเนี่ย
ไป
ยายแดง
อ๋อ เขาให้ออกมันอยู่บ้านอยู่เด้อ เอาอยู่
เอ้า ไปจ้ำแจ่วนั่น
จ้ำอยู่เพิ่น
จ้ำแจ่วมาขามมันนี่ไหม
ว่ามักมัน
จ้ำแปลกๆ
มันกินไหมอะ แล้วเดี๋ยวแก
270 จังไงเอ๋
จ้ำตอน
เอาแม่เพี้ยนมา
แกงไก่บ่ได้จ้ำเร็ว
เอามาน้ำกิน
นี่ ทำไม
ตกถือกัน 250 นี่นะ ต่อคนนี่ ไข่กับผัดหมี่กับหมูทอดหมูอยู่นี่ ทอดนั่งเต้า
เจ้ามันจ้ำแจ่วนี่เลยย่อย
ง่ายง่าย
เรื่องง่ายเว้ย น้ำตาลปี๊บใส่ละอ้อย
เดี๋ยวมาเนี่ย น้ำตาลปี๊บมา
น้ำตาลปี๊บให้อ้อยจ้ำนิดเดียวครับเขาคนนั้น
บ่เอา
เอาทั่วผ้ามากินสุด
บ่กินนี่อะ
กลางหรอก บ่ค่อยมีหรอก
มา มา มากินรวด กินแล้วเขาไปไล่ เขาไปไล่งบเป็นเฒ่าแก่สูเก่าหั่นน่ะ เฒ่าแก่นี่ว่าปล่อยถิ่มปล่อยถิ่มพักเถอะ เป็นเฒ่าแก่คนเนี่ยมันสบายคักเนาะ
เมาเลยคักเลยเนาะ
โอ้ย
ปล่อยคักปล่อยเนี่ยเนาะ ปล่อยสิงอะ มาสิงเขามา
เฒ่าแก่ขาดทุน เข้ามา เข้ามา
เจ้าเหรอ
เออ
ตาไปถึงของ
ดีใจว่าสั่นว่าได้เงิน 2,000
ฮะ
ดีใจว่าสั่นที่แรก
ว่าเรานับให้เลยนะ
เฮ็ดได้วันนี้ละ
เรียกรายวัน
ก็ไปมา
ว่าเราบ่มีเวลาแล้วว่ะ
นั่งเล่าไปเล่ามาเว้าเรื่องผัวให้ข้อยฟังละ
อืม
โอ้ย ว่าซั่นว่า มีเวลามานั่งเฝ้าสูดอก ให้สูเหมาเอาโลด กูให้สู 2,000 เอา ว่าซั่น นั่งเว้าอยู่ลองยางเอา 2,000 เลยข่อยเฮ็ดรายวันซั่นหยังสะดวกวางสิเนาะ ว่า ว่าซั่นว่า มีเวลามานั่งเฝ้าสูดอก ว่าซั่นว่า
เว้าเองเอง
เออ เฮ็ดเหมาเอาโลดมึงมาว่าเออ
เอามาซื้ออะไรอยู่ดอกเนี่ย
เราคืออะไร
ก็แฟนมีแล้ว
เอาแจว่า
มีบ่
แต่ว่า
นี่ได้กับหุ้งเลย
เริ่มตันเนาะสวรรค์วันสุดแต่
เขาต้องเขามาพุ่งของเขา
เอาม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 า
เอาแนวคันนี้แนวสวยใส่ไว้
รับประกัน
ก้นยังอ่ะ
นี่รอเทได้ถุงยางละ
หวยออกมาแม่ถ้วยนั่นน่ะ ไปจุลือหยังหันตำหุ้งน่ะ
เรื่องอยู่
น้ำเจ้านั่น
มันว่านี่บ่
มวยมาได้นี่
ผมก็อยู่ว่าถึงหมดเนาะ
เอาโอ้ย
เทมาได้แหมแบ่งมาแหม
เจ้าต้องใช้กระจับถึงจะไปกินเรื่องแล้วเลย เจ้าต้องใช้
โอ้ยจะว่าคนความเชื่อหมดเนาะ
เจ้าต้องใช้ซับให้มันเกือก
เด็กว่ะ เอาตั้งประเดี๋ยวไปไว้ก่อน
ข้างของแม่ไม่ยังไม่ดี
วันนี้ผัวยางมาตอนเที่ยงว่างเลยกว่าเนี่ย
เราลูกอยู่เถอะเนาะ
ผัวยางมาตอนเที่ยงว่างเลยก่อน
ก็รอจะแล้ว
คนรอไปเรียนจ้างก็จ้าง
ก็รอจะแล้วจ้าง
อย่าว่าเด้อคนรอไปเรียนใจขึ้นเรียน
เดี๋ยวบอกว่าต้นเน่าเนาะ ว่าไปใช้ต้นเน่าเดี๋ยวไป
ก่อนเจ้า ก่อนในสวน
ไม่ป้อมเตะไปเยอะ
ยัง
จากมือกลับไปครับเขาเอียงว่าเอียงไม่ตาย
ได้ตัดคลิปออกเด้อบาดนี้ประเด็นเราเพื่อนพี่นั่ง
วัน
นั่นเขาเนี่ย เวลาตัดคลิปใหญ่หรอพี่น้อง
เพื่อนคนไปกินบ่ล่ะครับว่า
ก็มวนนี่แหละมันออกนะ มันออกใจมันดีอยู่
บ่ยอมคนมาว่าสิได้ไปกิน
ก็เขาสิไปจ้างมันมีลามนั่นตั้ง ห่านแล้ว
เอาทุกท่านนี่เดี๋ยวว่า
มันจัดเต็มแล้วมันขึ้น มันไปตั้งผู้ว่าดิบ่
จัดกันนะ
มีคนมาลอยอยู่บ่
โอ้ยพวกเนี้ยนับได้อยู่วังมันแปดเก้าคนนี่แหละนั่งเลี้ยงอยู่นาน
เขาเมีย
เอามางั้นเขาแห้งเนาะ
ต่อกันเนาะบ่อยากไปเบิ่ง
เขาคือแม่บ่แล้ว
เมีย
จะพูดแต่กี่เราขึ้นไปลอง นี่นะโทษทีโทษทีโทษทีอย่างบ่ เดี๋ยวลอง
ลองเพลงบ่นั่นพวกลองเพลงบ่ทันสมัย แม่นบ่ยี่เพียนแม่น
อีนั่นคือลองม่วนอีเอ็นตัวอีอุ่นนั่นแม่อีหยังซื้อมันนั่นน่ะ วงอีอุ่นนั่นแม่
อีอุ่นบ่ตัวใหญ่สูงๆใส่สีเขียวไหมนั่นบ่อีอุ่นบ่สีเขียวใส่สีเขียวไหม
สีครีม
สีเขียวอีอุ่นบ่
ว่าเป็นต้นข้าวว่า
นั่นมี มันจำหนาวจำบ่ได้เนาะ
จ้างน้ำกับห้องเขาจ้ะต้องลองเพลง
เต้นกับหมุนอยู่คือยังองค์นี่
บ่ค่อยเลยว่ามัน
จ้างว่า
เขากับอามันเอาใจไว้นั่นอยู่
เขาห้องไปทุกคนหรอ